ฮัลโหล ฮัลโหลครับ โอเคครับ เอานะครับ สวัสดีครับผมกับพวกผม newzkung กับการรีวิวเกม Yume Nikki นะครับ ก็ไม่รู้ว่าอ่านว่าไงนะครับ ช่างมันนะครับ <laughs> ก็เกมนี้ก็ได้จากผลโหวตของท่านผู้ชมนั่นเอง ล้นหลามมา สามสิบ คะแนนกับขาดลอยสุดๆกับเกมนี้นะครับ ซึ่งผมก็สงสัยว่ามันมีแค่เวอร์ชันนี้ใช่ไหม ศูนย์จุดหนึ่งจุดศูนย์ อ่ะ ยังไม่มีตัวเต็มเหรอ ยังไงไม่รู้กันนะ เล่นเลยด้วยกัน start ไม่รู้กันว่าเป็นไงเกมนี้ก็เห็นมัน Game Flow My room get in bed dream wake up press nine เลขเก้าเหรอ ห้องของฉันแล้วไปนอนแล้วก็ฝันแล้วก็ตื่นโดยการกดเก้าแล้วก็กลับเข้านอนแล้วก็ฝันต่อแล้วก็ตื่นกดเก้าฮะเหรอ ไม่รู้เขาเกมนี้เป็นไงครับผมก็ไม่เคยดูใคร review ไม่เคยดูอะไรมาก่อนเลยก็รู้แค่ว่าเกมนี้เป็นเกม อาร์ พี จี Maker แค่นั้นแหละ ตอนเปิดตอนตอนที่เปิดเกมก็ก็ขึ้นเหมือน if อะเป็นโลโก้เหมือน if เลย Dreaming ฝัน Check character to get new effect ตรวจสอบตัวละครเพื่อดูเอฟเฟกต์ใหม่โดยการกด enter Active effect to gain new ability from the menu ใช้เอฟเฟกต์โดยการกดในเมนู Drop effect in the dorm room กดห้าอ๋อแสดงเมื่อกี้เก้าเดี๋ยวโหเป็นตัวเลขเลยเหรอวะ ใช้ตัวเลขเป็นตัวเป็นตัวใช้เกมนี้เลยเหรอวะถ้าจะโหดนะนี่กด drop กดห้ากดตื่นในความฝันกดกดเก้ากดกดตรวจสอบเอฟเฟกต์กด enter นะครับ save เกมที่โต๊ะตอนนี้ตื่นแล้ว ตอนนี้ตอนนี้ตื่นอยู่กรุณารอสักครู่นะครับ โอเคโว้ฮัลโหลเธอชื่ออะไร เธอเดินช้าจังเลยเธอเป็นใคร เธอทำไมเธอต้องทำตาตีด้วย หรือว่าเธอตามีแค่นี้ หรือว่าเธอหลับอยู่ แล้วยังไงดี แล้วกดอะไรบ้างเนี่ยห้าเก้าห้าเก้า กดเก้าเพื่ออะไรสะบัดผมทีหนึ่งสะบัดผม หรือว่าทำอะไรคัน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 อ๋ออีกอีกอีกแก้มให้ตื่นใช่ไหมโอเคเข้าใจละเนี่ยไรนาซูอะไรคือนาซู jump to catch the falling ฮะมันก็ว่าไงฮะฉันไม่เข้าใจจริงๆนะเนี่ย key move move enter jump อะลองลองดูนาซูนี่กูว่าถูกเกมเนี่ย นี่กูว่าถูกเกมเนี่ยฮะฮะ what the jump กัมอ่ะนี่มันอะไรเนี่ยอย่าอย่าเล่นเกมสมัย Nintendo เลยอ้าวเชี่ยอาจจะไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ่อนาซูจ้ะ เยสซีไม่ไปด้วย ออกไงออกไง ออกโฮเวซีเออใช่ไหม อ่ะ กดค้างใช่ไหม โอเค งงอยู่เดี๋ยวนี่อะไรทีวีมี ทีวีไม่เปิดให้บริการนะครับท่านผู้ชม เวรกรรม โอ้โห แปดบิตเป็นเกมที่แปลกมากถึงมากที่สุดแล้วนอนทำไม สามสองหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะนอนทำไม เดี๋ยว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  ต้องมีอะไรบ้างเนี่ย เกมมันเป็นไงเนี่ยผมไม่รู้เนี่ย นี่ผมมาถูกเกมอ่ะเนี่ย ผมรู้ว่าถูกเกมอ่ะเนี่ย ถามจริงอะถูกเกมอ่ะเนี่ยมันแปลกๆไงไม่รู้อะเกมเนี่ย มีคอมเพรสเซอร์แอร์มีไม้ถูพื้นมีรองเท้ามี ที่ตากผ้านะแล้วก็ทำไมท้องฟ้ามันดูน่ากลัวเหลือเกิน เออเกมนี้มันเกมอะไรกันแน่เนี่ยงงจังแล้ว save ตรงไหนวะเนี่ย นั่งแล้วไฟก็ปิดแล้วก็วนไปวนมา แล้วไงต่อ ฮะ อ๋อ save ตรงนี้นี่เอง โอเคมา มา มา มาโดซุกิอะหรือมาดูซุกิ มี อี หนึ่งหัวใจหนึ่ง นี่มันเกมอะไรกันแน่เนี่ย อืม ใส่หน้าด้วยนอนก็นอนจ้ะ ก็นอนแล้วปิดโทรทัศน์ก่อนนะประหยัดไฟช่วยชาตินะจ๊ะ โอเค ก็นอนเลยสามสองหนึ่งนอนว้าว What the ฮะ อะไรอะ อะไรอะ จะดำน่ากลัวยังอะ ต้องมีอะไรข้างในแน่ๆเลย เกมกูหายแล้วหน้าผมเป็นงี้อยู่แล้วเปล่าวะแล้วคำใครเอาเกมกูไปเนี่ย What the มาเกมกูไปเหรอ What ฮะอะไรอะ อะไรอะ นี่มันอะไรอะ มีตัวเล็กอย่างหนึ่งมีเขาอยู่สามเขาเป็นหกแท่ง มีลิ้นยาวๆซิกแซก ตัวมีเหลี่ยมๆหกเหลี่ยม เป็นบันไดแล้วทำไมวะ อะไร What the กลายเป็นอย่างอื่นแทน นี่อะไร ทำอะไรกันแน่เอ้าดูกันละ เฮ้ย เล่นถูกเกมปะวะเนี่ย นี่มันเกมอะไร ประตูออกได้ด้วยนะโอ้ อะไรเนี่ย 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 ข้างหลังมีอะไรไหมเนี่ย นี่ผมมาถูกเกมไหมเนี่ย นี่มันเกมอะไรอะ ตัวเขียวมีอะไรโอ้โหป่า นั่นตัวอะไรอะ ฮัลโหลคุณหน้าแดงมีอะไรไหมจ๊ะ ฮัลโหลนี่มันอะไรเนี่ย ท เธอเป็นใครแล้วเธอมาทำอะไรแล้วฉันควรทำอะไรแล้วนั่นอะไรทางทางขวาเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ทำไมเธอน้ำลายไหลอ้าวจ้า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 อ๋อ อะไรอ่ะ แล้วเขาว่าไงอ่ะ ตามเธอไปเหรอจ๊ะ ฉันงงอ่ะ ฉันไม่รู้นะเว้ยว่าที่นี่ที่ไหนแล้วเกมนี้มันเกมอะไรกันแน่ story กูงงเหลือเกิน ไม่ต้องถามผมว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรผมก็ไม่รู้กันนะ เออให้กูไปไหนเนี่ย นี่กูเดินมั่วมากเลยเพราะไม่มีโอ้เจอตัวนึงแล้ว อันนี้สีม่วงเหรอสีชมพูอ่ะหรือไง เอ้ากูมาเป็นตัวนี้ต่อเลย ทำไมวะ แล้วมันตาม แล้วกูตามมันทำไมเนี่ย อันนี้มันอะไรเนี่ยงงงงงงอย่างแรง เอ่อ เดี๋ยวอ๋อจับคู่ปะ กีตาตัวเขียวตัวหนึ่ง ฮะ มันเกาะหลายตัวจังนะ ชมพูจ้ะ งง งงงง รู้สึกกูมีตัวอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วประตู ฮะ กลับมาที่เดิม ฮะ ฮะ แล้วเขาว่าไงอ่ะ กูมีผีอะไรอยู่ตรงหัวกูเนี่ย เกมนี้ผมว่าผมคงเล่นนานแน่ๆเลย อืม ให้ทำอะไรอ่ะ นี่ผมกลับมาเจอตัวเดิมหมดเลย มีอะไรเต็มหัวกูเลยเนี่ย ออกเถอะ นี่มันอะไร เออ เอาดีกว่า คือมันเป็นเหมือนเป็น quest แต่ละห้อง แล้วมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย หายปะหายโอเคเข้ามาใหม่เด้ ถ้าเกิดเอาเขียวเอาเขียว เขียว ไปหาตัวเขียวเหรอหรือยังไง งงจัง ตัวสีชมพูช่างมันนะ ตัวเขียวอยู่ไหนวะ แถวนี้ปะ แล้วเขียวเขียว ไม่ใช่ชมพูชมพูเนี่ย โอ้ชมพูเยอะวะ เขียวตัวที่สอง โอเคต่อไปก็เขียวตัวที่สามอยู่ไหน มีกี่ตัววะเขียวเนี่ย โอ้อืม ตัวนี้มันไม่ไม่เคยมา โอ้ what the ฮะ ฮะนี่มาอะไรอ่ะ โอ้ what อะไรอ่ะอะไรมันตามด้วยอ่ะอ้าวมันไม่ตามแล้วมันตามด้วย what ฮะ ฮะ อะไรอ่ะ มันตามมาด้วย เอ้ยกูทำไงอะ โอ้โห ติดชิดแนบชิดสนิทกูเลย ออกนี่ปะแล้วไง แล้วยังไงอะฮะ เพื่ออะไรอะฮะ เฮ้ยงงเลย นี่มันเกมอะไรเนี่ย เออ โอ้โห นี่คุณเป็นใครคุณเป็นหมีปะถามหน่อยสิว่าเกมนี้มันเล่นไงวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยตัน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 คุณตันจะมาแจก แจกฝาเอาชีแล้วไม่ใช่แล้วแจกทอง วิ่ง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  ลองตายดูไหมไม่กล้าตายอ่ะตาย อ้าวไม่ตายด้วยอ่ะ เฮ้ยจะได้เล่นไงวะเนี่ย งงว่ะ เออ มันเล่นยากจริงวะ เดี๋ยวนะ ห้องอื่นก่อนดีไหมห้องนี้มันงงมากเลย ป่านี่ก็อะไร คือไม่เข้าใจว่ามันเล่นยังไงอะ ไม่มีอะไรบ้าเลยเหรอวะ มีแต่เกม นิกุนิกุอะไรเมื่อกี้ นี่มันให้ทำอะไรกันแน่เนี่ย ให้กดผีไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ต้องมีเหตุผลดิมันไม่บอกเหตุผลกูแล้วจะรู้ได้ไงว่าจะเล่นยังไงเนี่ย ออกตรงไหนเนี่ย อ่ะถ้าผมไม่เจอเป็นกรรมทางนี้ปะ เออ หลงในนี้แล้ว <laughs> จินในมิติที่ออกกดตื่นเนี่ย อีแก้มนั่นตื่นจ้ะ อ่า โอเค ไม่ออกเอกเวรกรรมอ่ะเข้าไปใหม่ก็ได้ คือเป็นเกมที่แบบว่า เข้าไปในฝันเหรอแล้วก็เพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำอะไรวะ เป้าหมายเกมมันบอกตรงไหนวะปะ กดห้าเก็บของตกใช่ไหมห้า ห้องอื่นไหนมีกี่ห้องเนี่ยสามหกแปดสิบสิบสองห้อง ห้องนี้คงยากห้องนี้ยากสุดก็ได้นะ ห้องนี้ก่อนแล้วกันห้องนี้อาจจะง่ายสุดนะ วนตามเข็มนาฬิกาอะไรเงี้ย โอ้ แล้ว ทำไมทำหน้างั้นจ๊ะ นี่มันเท้าใครเนี่ยแล้วนี่อะไร เจ็ดเจ็ดหกสี่หนึ่งห้าศูนย์ เก้าแปดตัวเลขเยอะมากเลย เก็บได้ไหมกดห้าเก็บอ่ะ แล้วเมนูกดไงวะ Z X X Effect Instruction What the มีแค่เนี้ย New ability ไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง โอเค ผมคงจะหลงทางนี้อีกนาน ดูสภาพแล้วห้าสี่สองหนึ่งศูนย์สามเจ็ดหก อะไรอ่ะ นั่นเป็นใครอ่ะ แล้วกดคุยยังไงเนี่ย ฮะ มันที่นี่ที่ไหนเนี่ย อะไรก็เยอะเหลือเกิน แล้ว มัด <laughs> งงจังเลย มีใครเคยผ่านเกมนี้ได้ไม่ไม่ไปดู walkthrough ไหมครับ <laughs> โอ้อะอะไรอ่ะ จะฆ่ากูปะอันนี้ประตูมันขวางทางทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ แล้วออกทางไหนวะเนี่ย นั่นอ่านว่าอะไรอ่ะอ่านไม่ออกอีก ภาษาญี่ปุ่นอีกโอ้ โอ้อะไรเนี่ย หลายตัวจังตัวเลขก็เยอะจัง ปริศนามันก็มันก็ไม่มีอะไรใบ้กูเลยเลยหรือไงเนี่ย ผมว่าผมคงมาแค่มาทุมาทัวร์ห้องแต่ละห้องแล้ววันนี้เกมเนี้ย ไปได้ปะไปได้โอเค ค่อยๆเลี้ยวซ้ายขวาเอ้ยขึ้นขวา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 โอเค ขึ้นไปขึ้น สงสัยว่าผมจะหลงอยู่ในนี้แหละ ที่เดิม ออกไม่ได้ มีขาด้วยไหม ขากับมือ เลิศเวอร์ เลิศเวอร์ โอ้โหทางว่างทางยาว ตัวแรกนี้ไปทำอะไรกันแน่เนี่ย ต้องวิเคราะห์ไหมเนี่ยดูมันไม่รู้จะวิเคราะห์ไงเลยตัวเลขเยอะมากถึงมากที่สุดในโลก วันนี้เรามาเดินชมกันก็พอนะครับ คงไม่ได้เล่นจริงจังเลยเลย ปริศนามันมันก็โห ที่สุดอะ ว่าที่สุดแล้วแหละ ในเกมที่ผมเคยผ่านมาไม่มีเกมไหนยากขนาดนี้เลย นี่แค่เริ่มต้นยังคิดแบบนี้เลย โอ้ what อะไรอะ อะไรอะ ลงน้ำเหรอจ๊ะ อะไรอะ เฮ้อ นี่ผมมาโตเกียวใช่ไหมเนี่ย เลขเก้าเต็มเลยไหมมันมีเก้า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 เยอะจังเลย แล้วนี่มันรหัสอะไรกันแน่เนี่ย ผมต้องเดินหาอะไรกันแน่เนี่ยผมไม่รู้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ฮะ what the what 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 ที่นี่ที่ไหนอ่ะ ถ้าเดินตรงไปจะมีทางกลับมาไหมเนี่ย ไฟดับไฟดับ ไฟดับไฟไฟสว่างแล้ว สว่างแล้ว สว่างแล้ว แล้วไง เราดับดับอีกทีหนึ่งจะบอกแล้วกลับมาที่เดิม ที่เดิมปะ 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 ที่เดิมปะหรือว่าลงไปมิติไหนก็ไม่รู้แล้ว อะ นี่ฉันเดินอยู่ในความมืดมิด ที่เดิมจริงด้วยอะแล้วขวา เส้นทางทั้งมืดมิด แขนขาก็เริ่มเย็นแล้ว สายตาฉันก็เริ่มฝ้าฟางแล้วเดินตามตาตีเหมือนเดิม บอก เข้าไปในความมืด แล้วเรากลับมาที่เดิมใช่ไหมเนี่ย ใช่ปะ ใช่ เพื่อ อ่ะกลับที่เดิม ฉันมาทำไมกันแน่เนี่ยที่เนี้ย แล้วกันนี้มีเป้าหมายอะไรเนี่ย การฝันร้ายเหรอ งงที่สุดในโลกเลย เออไม่ต้องบายแล้วว่าเล่นไง เดี๋ยวหาทางเองก่อนนะ ครั้งแรกคงคงทุกคนที่เล่นครั้งแรกคงงงมาก คือแบบมันไม่มีอะไรเลยใบ้กูเลยอ่ะมีแค่บอกว่าตื่นกดอะไรยังไงเดินเก็บ item item ไม่มีอะไรเก็บเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่เจอ item อะไรเลยอ่ะ ไม่เจอ ability อะไรอะไรเลยให้ผมแล้วโอ้อ๋อที่เดิมปะ นี่คือทางออกแล้วใช่ไหม สรุปคือไม่ไม่รู้มาไม่ได้ประโยชน์เลย ครั้งนี้ part แรก คงแค่นี้มั้งนะ ออกออกออก กลับนอนกลับไปนอน ตอนนี้ยังเซตได้ป่ะเดี๋ยวต้องตื่นก่อน ตรงนี้เป็นไง เปิดไฟได้ไหม นิ่ง ไม่ได้ เอ้า what the เฮ้ย อะไรเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย สไลด์ไปไหนอะ สไลด์ไปไหนอะ สไลด์ดูเล่นในกันสไลด์ข้างนอกได้ไหม ได้เลยสไลด์ไปไหนตกเหตกกระโดดมาตายห่าเลย สไลด์ไปไหนอะ สามเท้าไหม นี่มาอะไรกันเนี่ยเกมเนี่ยเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลยอะ จริงๆนะเนี่ย งงงงมากถึงมากที่สุดเลย เล่นถูกเกมโอเนี่ย โอเย่ โอเย่ ไล่เก้าอี้ไปช้าๆออกประตูได้ปะ ได้ด้วย สไลด์ไปด้วยโอ้ ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน แล้วเนี่ย ปริศนานี่มีมีประโยชน์อะไรปะอีแดงๆเนี่ยเอ้าไม่แดงเลยไหม โอ้ เอ่อ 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 กระโดดลงมาเอ้าติดเฉยเลยอ่ะ ตื่นฮะ โอเคตื่นแล้ว <laughs> วันนี้พอแค่นี้นะครับ กลับไป save แล้วก็ไปนอนดีกว่า <laughs> ไม่นอนไม่นอน โอเค save นะครับ ก็จบ part หนึ่งแค่นี้ เพราะว่าผม newzkung ได้แมวก็น่าสวัสดีก็สวัสดีครับผม ออกไงวะ เฮ้ย ออกไงวะ ไม่ save แล้ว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 ไม่ save ไม่ save แล้วไม่ save แล้วไม่ save แล้ว ออกสิตื่นมาเออบ๊ายบาย